สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการเล่นเกมตามใจฉันกับเกม Tomb Raider 2 Remaster นะครับ ผมจะมาเล่นฉาก 14 Ice Palace และเป็นฉากสุดท้ายของเทือกเขาทิเบตนะครับ ไปชมกันเลย ไปกันเลยจ้าคุณผู้ชมครับ อันดับแรกนะครับ พอคุณผู้ชมเข้ามาถึงปุ๊บใช้ปืนพกยิงระฆังตามที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยครับผม แล้วทีนี้นี่มาถึงตามนี้เลยครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราจะไปทำตามนี้นะครับ นี่พวกมนุษย์หิมะอยู่ข้างในนี่ครับคุณผู้ชม แล้วก็ขึ้นข้างบนนี้ก่อนนะครับ มันจะมีไอเทมให้เก็บครับผม เก็บไปหนึ่งแล้วครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวเราลงไปก่อนนะครับผมนี่ลงไปตรงนี้ครับเปิดโอเค ทีเนี้ยเอาจริงๆแล้วหลักๆเลยก็คือเราจะไปตีระฆังกันนะครับ อันดับแรกก็คือให้กระโดดเข้าไปตรงนี้ครับ เดี๋ยวชักปืนก่อน นี่ฮะ เนี่ยต้องกระโดดอย่างนี้จริงๆ ไม่งั้นมันจะไม่ผ่านฮะเสร็จแล้วทีนี้ครับ คุณผู้ชมขึ้นแบบนี้ครับเดี๋ยวทำให้คุณผู้ชมดูเลย คือทำอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็รีบเกาะ เนี่ยเกาะอย่างนี้เลยครับนี่เพราะว่าถ้าคุณผู้ชม ไม่เกาะนะครับ มีสิทธิ์ตกเหวแน่นอน นอกจากนี้ในระหว่างที่ขึ้นเนี่ยอย่าลืมกดไปข้างหน้าด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก็ตกลงมาเดี้ยงฟรีทันทีนะครับผม คือต้องบอกตรงๆเลยว่าตอนที่ผมเล่นตรงนี้ครั้งแรกนี่คือ <laughs> ไม่ชำนาญจริงๆครับผม โอเค เสร็จแล้วทีนี้นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมลงมาฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปบู๊กับพวกมนุษย์หิมะกัน เนี่ยมาแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น UC ดีกว่าครับ จะได้บู๊ง่ายหน่อย น่าจะเดี้ยงหมดแล้วนะครับผม แล้วก็คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้ก่อน มันจะมีไอเทมให้เราด้วยครับผม ไม่เป็นไร นี่ไอเทมอยู่นี่ครับ เป็น large mini pack ครับ เรียบร้อย แล้วทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บรูปปั้น secret มังกรอันแรกกันนะครับ วิธีเก็บคือตามนี้เลยฮะ ตรงนี้มันจะมีบล็อกอยู่ หรือว่าเป็นกำแพงที่แบบว่าแตกต่างจากชาวบ้านหน่อยนะฮะ แล้วคุณผู้ชม อย่างนี้ครับ นี่ไปทางนี้ คือจะดันไปทางไหนก็ได้เพื่อเปิดทางเข้าไปข้างในก็พอแล้วครับ เสร็จสับผมนะครับคุณผู้ชมครับ วิธีผ่านง่ายๆเลยคือ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเลี้ยวทางไหนนะครับ ตรงตลอดอย่างนี้เลยครับ นี่ตรงตลอดอย่างนี้เลยแล้วคุณผู้ชมก็เดินไปอย่างนี้เลยครับ ชิวๆเลยครับ เพื่อขึ้นไปเก็บรูปปั้นมังกรนี่ครับ เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ลงอย่างนี้เลย นี่ลงอย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ยังมีอีกนะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นไปอีก คือข้างในนี้นะครับ มันจะมีสวิตช์อยู่นะครับผมเดี๋ยวสับก่อน เรียบร้อยคุณผู้ชมต้องสับนะครับถ้าไม่สับนี่งานเข้าเลยนะ อย่าลืมสับด้วยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวเราจะลงไปครับผม เราลงกลับมาที่กรงของพวกมนุษย์หิมะละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปอีกทางหนึ่งฮะ ทีนี้อีกทางหนึ่งเนี่ยเราจะเข้าไปข้างในหน่อยนะครับผมซึ่งจุดนี้นะครับวิธีการผ่านเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเดี๋ยวทำให้คุณผู้ชมดูเลยครับมันต้องเทคนิคนิดนึงขึ้นอย่างนี้อะจืบ นี่แล้วก็เต็มปืนพกครับจะได้ไม่เปลืองกระสุน เนี่ยจริงๆมันจะมีหลักครั้งครับ แต่ทำไมไม่โดนเนาะ เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยขากลับนะครับคุณผู้ชมกระโดดอย่างนี้ครับ กระโดดอย่างนี้มันจะปลอดภัยครับผมนี่เรียบร้อยครับเสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมไปต่อเลยครับพอมาถึงตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ ทำอย่างนี้ฮะแล้วก็รีบกดเกาะอะจืบ เกาะอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งก่อน นี่ลงนี้ก่อน นี่ฮะ เสร็จแล้วทีนี้นะครับคุณผู้ชมชักปืนครับแล้วก็ นี่ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงประมาณนี้แหละครับเสร็จแล้วทีนี้ครับอันนี้เราไปต่อจริงแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วคุณผู้ชมก็เกาะอย่างนี้ไปทางซ้ายเลยครับจริงๆมันมีเทคนิคนะครับแต่ว่ามันจะเสียเวลาหน่อยเทคนิคคือมันต้องกระโดดข้ามไปข้ามมาอย่างเงี้ยแต่บางทีมันจะพลาดได้เพราะฉะนั้นเอาแบบ safe สุดเลยคือทำงี้ครับเกาะไปทางซ้ายสุดปุ๊บแล้วก็กระโดดอย่างนี้ครับ กระโดดอย่างนี้แล้วก็กระโดดอย่างนี้ปุ๊บแล้วกดซ้ายหน่อย นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เอาเป็นว่าจากนี้นะครับเราลุยต่อครับผม เดี๋ยวเช็คกระสุนปืนก่อนนะครับว่าปืนไหนที่ได้อยู่ โอเคยูซี่เยอะสุดครับเสร็จแล้วทีนี้นะครับเราไปต่อเลย ต้องบอกตรงๆครับขอย้ำอีกทีเลยคือไอ้จุดที่เป็นสปริงนะครับ ยากที่สุดอะตอนแรกตอนเล่นแรกๆเลยคือแบบโอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์มากๆกดยากมากเลยครับแต่ตอนหลังผมมา get แล้วอ๋อต้องกดอย่างนี้ฮะ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะกระโดดข้ามตรงนี้ครับต้องระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมตกข้างล่างนี่เดี้ยง 100% เลยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ครับเตรียมชักปืนฮะเพราะ ด้านบนนี้นะครับจะมีพลุ flare อยู่ครับผม ตรงนี้ครับเก็บ นี่เก็บเรียบร้อยฮะแล้วก็คุณผู้ชมเข้าไปข้างในนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปเก็บรูปปั้นมังกร secret อันที่2นะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเราสู้กับศัตรูก่อนเดี๋ยวจะมีศัตรูใหม่มาครับ คราวนี้เสือมาครับเพียงแต่ว่าคราวนี้เป็นไม่ใช่เสือลูกเสือแล้วนะครับ อ้าวไม่นึกว่าจะเสียพลังเฉยเลยโอเคไม่เป็นไรงั้นเข้าไปเก็บรูปปั้นมังกร secret ที่2ก่อนนะครับ อยู่นี่ครับผมเก็บไม่ยากเลยเก็บ นี่เป็นรูปปั้นสีเทานะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับคุณผู้ชมก็ขึ้นไปตรงนี้เลยฮะแล้วก็เข้าไปข้างในนี้นี่ก็เลี้ยวขวาเข้าไปข้างในเลย เป็น small mini pack ครับเสร็จแล้วคุณผู้ชมไปต่อครับเดี๋ยวต้องเตรียมปืน UC ไว้ก่อนละ เพราะเดี๋ยวเราจะเจอศัตรูครับ มีเสือ2มี3ตัวครับคุณผู้ชมเสือ เรียบร้อยฮะ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมไปเก็บ key item ครับ เนี่ย key item อยู่นี่จ้า กระโดดอะจึ๊บนี่ เก็บเรียบร้อยครับเสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมย้อนกลับไปที่จุดที่เราเก็บ พวกไอเทม3อย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็น Secret Small Mini Pack นะครับ เนี่ยย้อนไปตรงนี้แล้วคุณผู้ชมเข้าไปในนี้เอาเข้าจริงๆนะคุณผู้ชมฮะถ้าคุณผู้ชมมาตรงนี้ครั้งแรกโดยที่ยังไม่เก็บหน้ากากนะครับประตูนี้มันจะไม่เปิดนะครับผม ต่อไปนะครับพอมาถึงจุดนี้นะครับเตรียมชักปืนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีมนุษย์หิมะมา เรียบร้อยและเอาจริงๆแล้วข้างล่างก็มีมนุษย์หิมะด้วยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนาะไปเก็บของก่อน เนี่ยคุณผู้ชมครับตรงโน้นจะมีไอเทมฮะนี่ เป็น large mini pack เก็บ เรียบร้อย ตรงนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าจะเป็นจุดที่ยากหน่อยนะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการลงกันเนาะสำหรับวิธีการลงนะครับมันจะลงอย่างนี้ครับผม เนี่ยลงตรงนี้ครับลงตรงปล่องไฟเนี่ย นี่ฮะแล้วเราก็ลงไปเลยครับผม เดี๋ยวต้องถอยหน่อยครับ เรียบร้อยจ้า นี่ คือเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องกระโดดลงไปฮะหรือว่าปล่อยตัวลงไปก็ได้นะครับผม ถ้าปล่อยตัวลงไปคิดว่าไม่น่าโดนหนามนะฮะแล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวข้างล่างนี้มันจะมี ไอเทมให้เก็บครับนู่นฮะเป็น automatic pistol ครับผมเก็บเลยเลยไปหน่อยไม่เป็นไร เรียบร้อยครับเก็บ automatic pistol เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ ไปทางนี้ครับ นี่ จึ๊บนี่ แล้วก็คุณผู้ชมไปเก็บนี่ฮะเป็น small mini pack ครับผม จากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็เอาหน้ากากนะครับไปใส่ นี่ฮะหน้ากากครับเปิบใส่เลย คือหน้ากากที่ใส่นะครับน่าจะเป็นการ น่าจะเปิดประตูเนี้ยฮะเปิดประตูนี้ แล้วก็ผมมีความรู้มาฝากคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมตกลงไปเนี่ยเราจะตกไปที่เรามาในฉากที่แล้วนะครับผมทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมตกลงไปจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างคุณผู้ชมง่ายๆเลย สมมติตกข้างล่างนี้นะครับตกไปเรียบร้อย สมมตินะฮะ คุณผู้ชมจะสงสัยไหมครับว่าเอ๊ะแล้วเราต้องขึ้นยังไงเหรอนี่เลยครับจุดนี้เลย นี่ขึ้นอย่างนี้ครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็กระโดดกลับมาที่สะพานครับแค่นั้นเอง เพราะว่าทางไปต่อจริงๆคือคุณผู้ชมข้ามสะพานนี้ไปครับผม เนี่ยข้ามสะพานนี้ไปครับแล้วก็ไปทางนี้ นี่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็เสร็จสับปุ๊บนะครับคุณผู้ชมก็กระโดดไปทางนี้เลยครับผมนี่ สับสวิตช์นี่เลยครับ นี่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกยังไงดีนะฮะที่มันมีเตาหลอมอยู่เนี่ยฮะมันก็จะละลายน้ำแข็งครับผมเสร็จแล้วทีนี้นะครับขากลับเนี่ยแล้วแต่คุณผู้ชมครับว่าจะสะดวกแบบไหนแต่ถ้าคุณผู้ชมปล่อยตัวลงไปข้างล่างนะครับจะเสียพลังฟรีนะครับผมเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมใช้วิธีเหมือนเมื่อกี้ดีกว่าคือเดี๋ยวขากลับสู้ลงนี้ดีกว่าครับผม เนี่ยฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในใช้วิธีเหมือนกับฉากที่แล้วเลยครับ เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเตรียมชักปืนครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเสือมา คือเดี๋ยวต้องไปเก็บของก่อนแล้วค่อยลงไปข้างในครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเสือจะมาละนี่อยู่นี่ครับ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคฮะโอเคเรียบร้อย โอเคยังพอมีครับเช็คก่อนโอเค automatic pistol ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ เดี๋ยวเริ่มเก็บตรงนี้ก่อนครับตรงนี้จะเป็นกระสุน shotgun เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าบ่อน้ำนี้ก่อนมี Uzi clip ครับผมกระสุน Uzi 2กระสุนเรียบร้อยฮะแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเลย นี่ขึ้นไปแล้วครับแล้วก็ เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ ขึ้นนี่เลยเปิบ ทีนี้คุณผู้ชมก็ลงไป ข้างล่างเลยครับไปถึงว่าลงบ่อน้ำนี่เลยฮะเดี๋ยวเราจะไปเก็บ key item ครับผม ไปครับกระโดด ลงฮะ แต่จะว่าไปแล้วนะครับผมลองสำรวจก่อนนะครับ โอ้มีมนุษย์หิมะจริงด้วยแต่จะว่าไปนะครับผมแนะนำว่าตัดไฟแต่ต้นลมจากตรงนี้ดีกว่ามั้งไม่รู้จะ work หรือเปล่านะ โอ้ยคุณผู้ชมครับนึกไม่ถึงมากๆเลยอะ เดี๋ยวเติมพลังก่อนฮะผิดพลาดทางเทคนิค โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเต็มปืนพกไว้ก่อนเอาเป็นว่า เป็นความรู้ละกันเนาะอ๋อแต่คืออย่างนี้ครับ อันนี้คือ key item ที่เราจะไปใช้ในช่วงต่อไปนะครับเสร็จแล้วทีนี้ประเด็นคือถ้าคุณผู้ชมเก็บ key item นี้ปุ๊บปลามาปั๊บเลยครับและปลานี่ไงปลามา2ตัวเลยครับผม แสดงว่าผมคงคิดถูกแล้วที่ชกที่แบบว่าไปตีพวกมนุษย์หิมะก่อนนะครับ นี่เรียบร้อยครับผม ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทางนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามาโอ้โหโผล่มาเลยเหรอมาเร็วไปไหมเพ่ คืออย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังง่ายๆครับเอาเข้าจริงๆนะ คือถ้าคุณผู้ชมตรงไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีมนุษย์หิมะมาแต่จู่ๆอะไรวะโผล่มาเฉยเลยคือข้างในนี้นะครับมันจะมีกระอ้าวเฮ้ยคนละตัวเหรอวะ เดี๋ยวต้องถอยก่อนละ ผมคิดว่ามันตัวเดียวกับที่โผล่มาจากด้านหลังนี้ ไม่เป็นไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปเก็บนี่ก่อนเลย ตรงนี้นะครับจะมีกระสุน grenade launcher ทั้งหมด4กระสุนนะครับอันนี้เป็น3กระสุนแรกอีกกระสุนหนึ่งนะครับอยู่นี่ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ไปต่อครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปอีกทางหนึ่งครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะมีศัตรูมาครับ แน่นอนว่าเป็นมนุษย์หิมะเดี๋ยวกำจัดก่อน เรียบร้อยครับแล้วเก็บสมอลเลยครับ โอเคเสร็จแล้วคุณผู้ชมไปต่อครับผม ขึ้นไปเรื่อยๆครับนี่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ไปต่อครับผม ตรงนี้นะครับระวังนิดนึงนี่มีหินกลิ้งมาคราวนี้ต้อง โอ้โหต้องเผชิญกับพวกนี้เลย นี่เข้าไปเรียบร้อยครับนี่ และจุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องจังหวะหน่อยเพราะเดี๋ยวเราจะเจอเหวแล้วครับผม นี่ต้องระวังนิดนึง นี่ฮะปึ๊บแล้วก็เกาะไปทางขวาน่าจะได้มั้ง จริงด้วยได้ครับผม เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะกระโดดข้ามไปครับผม ต้องประมาณกลางๆหน่อยครับ ประมาณนี้ได้ครับไปครับคุณผู้ชม จึ๊บ เน่ เนี่ยประมาณนี้ครับประมาณนี้ แล้วก็ปีนขึ้นไปเลย โอเค เอาละ แล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับคุณผู้ชมทำอย่างนี้ครับเดี๋ยวเช็คก่อน เติมพลังก่อนฮะ เนี่ยคุณผู้ชมถอยหลังนี้ครับแล้วก็ปื๊ดอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆลงแบบนี้เลย ปั๊บเข้าให้โอ้โหเสียไปเยอะเลย เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ใช้ กอง hammer เนี่ยแหละครับหรือว่าค้อนกองเนี่ยฮะปึ้ง นี่ ตีเอาไว้ก่อนเลยครับผมแล้วก็เราก็กลับครับ ไม่ใช่กลับสิลงเลยครับผมเสร็จแล้วทีนี้นะครับต่อไปเราจะมาเก็บ รูปปั้นมังกร secret อันที่3กันนะครับรูปปั้นมังกร secret อันที่3เนี่ยขอบอกเลยว่าเก็บไม่ยากครับอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเห็นบันไดนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะ ลงครับผม เนี่ยลงไปเรื่อยๆครับเปิบเปิบเปิบตรงนี้จะมืดหน่อยนะครับเดี๋ยวใช้พลุจุดเลยเปิบ แล้วคุณผู้ชมสับสวิตช์นี้ครับ สับเสร็จปุ๊บมันจะมีประตูเปิด ถามว่าอยู่ตรงไหนเหรอเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปฮะ เนี่ยขากลับก็ต้องปีนขึ้นอยู่ดี นี่ปีนขึ้นอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ได้มั้งน่าจะประมาณนี้ได้โอเคได้ครับผมเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ไปทางนี้ครับ ไปทางนี้เลยโน่นโน่นโน่นไปทางนู้นครับ นี่ถึงแล้วครับรูปปั้นมังกร secret อันที่3สีเขียวด้วย เก็บเลย เปิ๊บนี่ เป็น grenade launcher สี่กระสุนหรือ4ชุดนะฮะแล้วก็รูปปั้นมังกรสีเขียว เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บ key item กันนะครับผมและเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ยังไม่จบแค่ key item นะเดี๋ยวมันมีไอเทมอีกนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวนะไปคุณผู้ชมดูก่อนนะครับโอเคมีอีก4อย่างครับแต่ว่า3อย่างสุดท้ายจะเก็บยากนิดนึง เอาเป็นว่าไปเก็บ key item ก่อนวิธีเก็บ key item ก็นี่ฮะเข้ามาในนี้เลยครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมเก็บกันจ้าเอาละครับเก็บ เดี๋ยวต้องเตรียม grenade launcher นะครับเพราะว่าเราจะเจอบอสครับผมแต่ว่าเอาเข้าจริงๆนะวิธีเก็บของ3อย่างสุดท้ายจะเก็บยากหน่อยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้คือต้องพยายามหน่อยเนี่ยมันมาแล้วครับอยู่เนี่ย มันวิ่งมาแล้วจริงๆแล้วของอ่ะมันจะอยู่ตรงนู้นครับ มันอยู่จุดที่ไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้มันโผล่มาครับเนี่ยอยู่ข้างในนี้เลย เนี่ยเป็นยูซี่แล้วก็เดี๋ยวต้องถอยก่อนเพราะเพื่อจะล่อไปครับ เนี่ยได้ยูซี่มาละแล้วก็เดี๋ยวต้องล่อใหม่ครับเพื่อที่จะกลับเข้าไปเก็บอีกที เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมมันหลบยากอ่ะ เป็นศัตรูที่หลบยากเอาเรื่องอยู่เลยครับโอเค ได้ละเดี๋ยวเก็บนี่เลยคือลาดพิธีแพ็คแล้วก็รีบไปเลยครับ เอาละครับเตรียมบูแล้วครับผมตอนนี้ นี่เรียบร้อยครับปราบได้แล้วจ้าสวัสดีครับแล้วเจอกันตอนหน้า